สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Five Nights at Freddy's fangame Fazbear Armageddon นะผมนะ ทุกท่านเคยแค้นพวกหุ่นเฟรดดี้บ้างไหมที่มันชอบหลอกเรา เกมนี้เท่าที่ผมรู้มาคือเกมที่เราจะได้ล้างแค้นพวกหุ่นนั้นนะผมนะ หยิบปืนไล่ยิงพวกหุ่นโคตรโหดเลย ผมก็มีคิดอยู่ในใจนะว่าจะมีใครทำเกม shooting ไล่ยิงพวกหุ่นไหมทุกแค้นมาก แล้วก็มีจนได้ด้วยเกมนี้ Fazbear Armageddon ผมนะ เราจะยิงหุ่นกันอย่างสะใจ โทษฐานที่แม่งหลอกเรามาเยอะมันต้องโดนนะผมนะ <laughs> โอเค แล้วก็ใน setting นี่สามารถเลือกปรับอะไรได้เยอะเลยนะ สามารถปรับแม้แต่เป้าเล็งยิงได้เลยแบบนี้โห มีให้เลือกแบบหลายเป้าเลยพอเอาเป้า basic เลยก็ได้ อืม โอเคก็มาลองกันเป็นยังไงผมนะ โอเคมา ไหน โอ้มีได้เลือกด้วยเหรอ setting อ๋อ นี่ความยาก อืม Play rate max เอช พี สองร้อย อ๋อ ความยากจะทำให้ เอช พี น้อยลงเรื่อยๆ ใช่ไหมอืม อันสุดท้ายนี่คือ เอช พี เลยแค่ห้าโอ้โห ผมก็คงจะเอาระดับกลางก็แล้วกัน หรือ casual หรือ อ่า อืม casual นี่น่าจะง่ายเนี่ย อันนี้น่าจะง่ายสุด อันนี้ อันเนี้ย moderate เนี่ยเป็นกลาง เอากลางก็ได้มา ให้เดี๋ยว อ๋อ ผมกำลังสงสัยว่าเวลากดแล้วนี้เปลี่ยนมันคืออะไร ไม่ มันเป็นแค่ high score เฉย ก็จะมีสามเลเวลเท่าที่ดู เอ๊หรือสี่เออสี่เลเวล โอเค เอาแบบ อืม casual ก่อนไหม casual ก่อน ผมอยากจะลองซ้อมก่อน ไม่แน่ใจอันนี้มันคือยากหรือง่าย แต่ว่าลอง casual ดูก่อน โอเคมา แล้วก็เล่นเลือกด่าน ด่านนี้ไม่ปลดล็อกเลยไม่ได้ต้องนี่ โอเค มา โอ้ไอมุมซ้ายล่างนี่คืออะไร โอ้ Press space bar to jump อ๋อมี tutorial โอเค As long as the jump bar isn't empty you can jump mid air เอะเหรอ อ๋อ เราสามารถ mid air ไปเรื่อยเกจ jump มีสามเกจเราสามารถ mid air เรื่อยๆจนกว่าเกจจะหมดนะผมนะโหกระโดดได้รัวๆเลยทั้งนั้น โอเค สไตล์เกมมาแลดูเหมือนพวกไฮอ่า ไม่ใช่ไฮ Half-Life เออ พวกเกมเออ เอฟ พี เอส เก่าๆ Counter อะไรอย่างงี้ <laughs> Jump while holding shift move to perform charge jump นะต้องชั้นนี้ก่อนแล้วก็ โอ้ โอ้ กูตายแหละ <laughs> ไม่รู้มีหลุมด้วย อ๋อ มันถ้าเกิดว่ากด shift ไว้จะกระโดดปุ้งไปไกล โอเค เย่ Hold C T R L to slide in your current movement direction บรึบโอ้ย สไลด์ได้ค่อนข้างจะไกลมากเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ สไลด์ไกลมาก เดี๋ยวดู ปิว สไลด์ไกลไปไหม <laughs> มันไหลไปเลยอะแบบ <laughs> โอเค คลิก left mouse button to attack โอ้ อะไรอะเอ๊ะ นี่หมัดเราเหรออ่ะเราเป็นหุ่นดีทั้งนั้น <laughs> มั้งโอเค อ่ะเราลงไปก่อนปึ๊บ อืม ไหน มา แล้วตูต้องต่อยตัวอะไร เอาตัวไม้ทดลองซ้อมต่อยหน่อยว่า what the fuck Light and Shine อะไรล่ะ นี่อะไร ต่อย ต่อย โอ้โอ้อ๋อ นี่ไงปืนยิง อ้าวเลยเหรอ โอเค let's go พิวพิวอ๋อมี headshot ด้วยพิวพิวอ๋ออะไรอะ headshot โอ๊ยทำไม headshot รู้สึกว่าทำไม headshot นี่คือก็ไม่เข้าเลยเนี่ย เออ ต้อง headshot อย่างเดียวแหละ เอ๊ะยิงตัวได้ไม่แน่ใจผมพยายามลองเล็งยิงตัวรู้สึกจะไม่ค่อยเข้าอ้อเข้าอยู่เข้าอยู่ แต่ headshot ดีสุด โอเค อ๋อ ไอเกตนั่นที่คล้ายๆ เกตเร่งเครื่องรถยนต์นี่คือเลือดเรา ยังไงต่ออ่ะอ๋อนี่อะไรได้ปลดล็อกมันยังไง เอ๊ะ อ๋อทางออกนั่นคือทางออกปะ exit โอเคก็ออกได้เลย โอเค use number key to change your select weapon โอเค แล้วเปลี่ยนไงอ่ะอ๋อเอาเอาแล้วมันเปลี่ยนไงอ่ะเอ้า shit อ้าวอ้าว fuck me กูตายเดี๋ยวเด้ จะมากันไวไปไหมเออ ไอพวกนี้ endoskeleton ผมเนี่ย อ๋อ กดหนึ่งนี่คือสามารถใช้หมัดต่อยได้ กดสองนี่คือปืนนี้ผมเนี่ย เหมือนจะมีแค่สองอย่าง หมัดต่อยกับปืน หมัดต่อยนี่มันแทบไม่เข้าเลยไม่เห็นเหรอไหนลองต่อยดูอีกทีดิ <laughs> มันแทบจะต่อยไม่เข้าเลยที่ทางออกโดนล็อกอยู่แล้วต้องทำอะไรอ่ะ ต้องฆ่าแน่เลย ต้องฆ่าตัวไหน เอ๊ะ เอ๊ะ ต้องฆ่าตัวอะไรอ่ะ ประตูนี้ได้ไหม ไม่ได้ เอ้า มันล็อกไว้ มันล็อกไว้เพื่ออะไรอ่ะ เอ๊ะ เราต้องไปล่าใครก่อนมั้ง ไม่นี่ เอาแล้วมันล็อกไว้ เราต้องทำอะไรอ่ะ งงเลยผมพลาดตัวไหนไปปะต้องฆ่าให้ครบหมดทุกตัวไหม ลองกลับไปดูอีกที นี่ไงเฟนี่มันยังไงวะ นี่เวดิ ล่อไปได้ไงจะว่าไปต่อยแม่งบัวโอ้โหปลิวสักไกลเลยเคลโอเค น่าจะครบแล้ว what the fuck มันจากไหนด่าด่าแต่มันต่อยการต่อยค่อนข้างช้ามากแต่ว่ามัน one shot อืมเออถ้ายิงน่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้ามันเข้าใกล้เราบางทีไม่ทัน โอเค ก็ปลดล็อกใช่ไหมเออ ก็งงทำไมไม่ไปมา นี่ขนาดจะมาไล่ยิง ตอนนี้เห็นแต่เอนโดเนี่ยไม่เห็นพวกหุ่นบอนนี่เฟดดี้ไม่รู้เป็นไง แต่ผมเริ่มคล่องแล้ว <laughs> ไล่ยิงครับผมแล้ว what the fuck เอนโดอ่ะด่าหลบแล้วจะอะไรเราดิ headshot headshot โอเค โอ้อ๋อ กดเมาส์ขวาจะเป็นการยิงรัวผมนะปุ๊บยิงรัวติด โอ้แต่ว่ามันจะ delay ป่ะ เออ ถ้ายิงรัวมันจะมี delay cooldown ไม่สามารถใช้ได้ติดต่อกัน โอเค ไม่เป็นไร อืม เอออะไรล่ะ headshot แล้วก็ตู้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 ยิงกันรัวผมเนี่ยแต่ต้องรอเกตปิดเรียบร้อยเออปืนระยะไกลจะดีกว่าตีใกล้ ตีใกล้ทีเดียวตายก็จริงเดี๋ยวมันเสี่ยงจะโดนตบแล้วเลือดผมแม่งเหลือน้อยเนี่ยไม่ไง <laughs> นี่ด่านแรกไม่ใช่เหรอ เออเออเออโอเคทางนี้อืม โอ้ boss fight Golden Apparition ตัวอะไรวะอ๋อนั่นมันแล้วก็มีเลือด boss fight ด้วยผมนะง้ออย่างเท่ดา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 เย่จึ๊บแล้วก็หลบ ดาดาแล้วก็เข้าไปต่อยต่อยแม่งได้ไหมโอ้ shit เข้าไป melee แม่งด้าต่อยเอ้ยต่อยยากเกินไหมมันต่อยได้จริงเอ้ามันหายไปไหนวะเอ้าอยู่นี่ ด้า อะดึบล็อกหลบโอ้ต่อยแม่งเต็มหน้าเลยโหลดยิงน้อยเลย ต่อยแม่งโอเค ใช้ปืนบ้าง โอเคปืนแรงกว่าเยอะเลย ใช้ charge shot อย่างเดียวเลยก็ได้โอ้โห charge shot แม่งแรงเลยข้อเสียคือต้องรอ reload แต่ว่า อย่างแรง charge shot อะไรเราดีดีดีตายครับผมนะเรียบร้อยบอสตัวแรกว่าไง Golden Golden Freddy เป็นตัวแรกเลยล่ะ เรียบร้อย floor clear ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเล่นเล่นครั้งแรกเว้ย <laughs> นะ damage taken โดนไปเยอะอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอช พี ตายไปหนึ่งทีตายง่ายด้วย Annex Floor มันก็จะต่อไปเรื่อยใช่ไหมจัดไป มีอะไรรอเราอยู่รูปเล่นท่าหน่อยจะว่าไป กระโดดขึ้นไปได้เลยนะปิ้วปิ้วปิ้วขึ้นมานี้ได้เลยผมนะอะไรเราเอ้ยเชื่ออย่าลืมว่าเรากระโดดได้เยอะโอ้เดี๋ยวไอ้นี่มันอย่างไหนวะข้างล่างเวทได้ไม่โดน โอ้โหมาเยอะมากปิ้ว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  fuck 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 มาดีไหมโอ้แม่งเยอะเกิน what the fuck ดิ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 ใช้ charge shot ไอ้นี่ก็ยังไม่ตายอีกอืม ตายสิว่ายิงไม่โดนแม่งอืมเอาใหม่ charge shot ไม่ไม่ตายเหรออู้ล็อกหลบไม่เป็นไรเราหลบได้หยอกระโดดข้ามมานี่เฉยเลยโอเค เออต้องมีความพลิ้วไอ้นี่เมื่อไหร่มันจะตายที พยายามจะฆ่านี่ก่อนปิดโอเคเรียบร้อย มาแล้วก็ปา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 โบ charge shot headshot อย่างเท่ปิด headshot ปิด อยู่นิ่งๆแล้วพยายามเลย headshot โอเคแล้วก็ charge shot ปิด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 ตายหมู่เอามาดิตบแม่งตบแม่งโอเคหมดยัง what the fuck เอ้า โหไอ้บอสตัวที่เราฆ่าได้มันจะกลายเป็นมอนธรรมดาหูโขกเต็มหน้าเลเวน จะกลายเป็นมอนธรรมดาผมนั้นแล้วมาเล่นเราน้อยนี่แล้วก็ อืมแต่รอบนี้เราไม่เห็นเลือดมันไม่รู้จะตายตอนไหน ทั่วทั่วดูความพลิ้วโอ้โหโอ้ยล่วงล่วงล่วงเออเอาป่ะตายยังยัง ชึบชึบเชื่อขึ้นมาถึงข้างบน อ้าวตายแล้วโอเค เย่ อะไรเราเยอะกันเลยเกินด้วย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 โอ้ยเยอะเดียวโอ้ชิต ไม่งเหลือเยอะเกินเออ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 หมดโอเคไหมเคาะ จะตายแล้วกูจะตายเลยพวกเวทอ่ะ อย่า อย่าหรือสไลด์หนีโอ้โหเป็นไงล่ะสไลด์หนอนหนีตบแม่มไล่อะไรเราทุบเอา ทุบเอาไม่โดนเลยยิงก็ได้ไหมโอเคโอ้โห ปิดโอ้ยเกือบตายแห่นี้รีบ ปิดโอเค พวกนี้ต้องยิงให้แม่นเข้าหัวทีเดียวตายไป จะตายอยู่แล้วผมนะเลือดผมแม่งโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหไปแล้ววีอาโดดขึ้นตรงกลางเบสอ่าฮะงงดิเออเราต้องล่อไปล่อมาอย่างเงี้ยผมนะจึ๊บ เออเออมันมาทุกคนจะไปนี้แล้วก็รูปสไลด์หลบแล้วก็ไปต่อเลยดีเขาเรียกว่าความพริ้วบิดแล้วก็ติดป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 ิดโอเคแล้วก็กระโดดหลบรีเออแล้วก็หลบไปเรื่อยๆใช้ความพริ้วของเราเป็นประโยชน์ อย่ายืนนิ่งๆแล้วยิงครับผมนะจะโดนลุมตายต้องหลบๆแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ มันน่าลุ้นตรงบอสนี่แหละจะเจอบอสตัวอะไรเดี๋ยวหลบก่อนโอ้ shit เออเออเออโอ้ยมากันเยอะฟาดฟาดฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เอามันปิดมันปิดประตูโอ้ไม่บอกเลยไอ้ห่านี่ปิดประตูใส่ตู้เฉยก็จะหลบ เออเรียบร้อย headshot ได้ โอ้เริ่มพลิ้ว headshot โอเค โอ้ยเลือดเหลือห้าผมนะโดนอีกทีก็ตายแล้วฮะเดี๋ยว จบหรือยังจบชั้นนี้ยังโอ้โหไม่ยังมีอีกมีเยอะเลยนะ ตอนนี้เราใช้ความพลิ้วเราไปก่อนอ่า ได้ได้ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยว shit ยังยังไม่ตายความพลิ้วดูความพลิ้วยังไม่ยอมตายแค่ ยาก็ยังไม่ตายไงเลยเว้ยอ้ายกระโดดหลบอุ้ยพวกเวนี่เยอะเลยเกินดา ต้องพลิ้วไปเรื่อยผมนะพลิ้วไปเรื่อยอย่างนี้ ดายาหลบหลบดาตายดิวะตาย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 สามารถกดเมาส์ซ้ายค้างอ้าวโน ตายจนได้เคล <laughs> เออมันก็เพลินดี อ้าวโอ้โหไอ้นี่มันยิงยิงไม่ค่อยจะโดนมันต้องแม่นมันเป็นเกมที่ใช้ฝึกความแม่น เอฟ พี เอส ได้ดีเลยนะ คือต้องยิงให้เป๊ะผมนะไม่งั้นมันก็ไม่ตายทีไอตัวเลเซอร์เมื่อกี้ จ้าเด็บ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 เอาไว้ train เกมนี้แล้วค่อยไปเล่นเกมอื่นนี่น่าจะแม่นขึ้นเยอะเลย <laughs> ถ้าเล่นเกมนี้เสร็จโอ้อะไรเรา ชึบดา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 ล็อกหลบ เยอะจ้า คือมันต้องขยับไปเรื่อยผมนะมันอยู่นิ่งไม่ได้ต้องยิงให้แม่นทั้งที่ขยับไปเรื่อยๆแบบนี้ อะไรเรา ล็อกหลบโอ้ยอีนี่อืมอืมอืมเออ แป๊บหนึ่งอันนี้ก็หืมตามตัวเกิดดา ดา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  อืมไม่ headshot headshot ดาโอเคเหลือตัวเดียวแล้วไอ้นี่เรื่องเยอะเลยกันอืมเรียบร้อยโอเค let's go เข้าลิฟต์อีกครั้งเผลอตายไปทีหนึ่ง นี่ขนาด casual นะถ้าเกิดว่า เล่นความยากแบบธรรมดาที่ผมบอกไปนี่ตูไม่ตายรวยเลย <laughs> เคล เลเวลหนึ่งมีกี่ด่านเพราะว่ามันมีสี่เลเวลใช่ไหม โอ้โอ้อะไรจ้ะหมอมันยิงยังหัวทีเดียวไม่ตายดีวะอืมก็ว่าอยู่ โอ้โหเคล แล้วนี่มันแคบมากรู้สึกว่าด่านมันจะแคบเรื่อยๆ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 เรียบร้อยโอเค อะไรอิฟหลบดื้อเรียบร้อยอืมมายิงไม่ใกล้ๆเลยกูไม่โดน <laughs> บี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 อืมโอเค ฮึบเลิบเดิบลอยขึ้นมาแบบนี้โอเคแล้วก็ไล่ยิงแม่งจากข้างล่างอืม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 ไหนไหนแล้วก็ดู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 หมดแล้วฮึบหลบ ฮ่าฮ่า ต้องใช้ความฉลาดในความพลิ้วโอเค headshot โดนไปหนึ่งทีโอ้โอ้โหอืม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 โอ๊ยไม่ดีเว้ยเคาะแม่ง ไม่เนี่ย <laughs> มาอีกชุดหนึ่ง ดื้อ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 โอเคโอ้ charge shot สามารถเคลียร์ wave ได้แม่งมายัดยังไม่ขึ้นเลยให้ดูขึ้นก่อนไหมเออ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 เรียบร้อยโอเค โอ้ ขึ้นมาได้ โอ้อะไรเหรอเอ๊ะปิด ปิดปิดโอเค ปิดโอเคปิดปิดปิดโอเค นี่มันเหมือนกับมันก็ยิงทีเดียวตายอยู่เนี่ยบางทีมันก็ยิงทีเดียวตายทีก็ยิงไม่ตายงงเนี่ยหรือตัวไม่โดนเองน่าจะไม่โดนเองปิดเออที่เดียวตายเนี่ยถ้าโดน <laughs> แปลว่าที่ผ่านมายิงไม่โดนแหละ <laughs> ต้องยิงหลายทีว่าจะตายบางที headshot เดียวก็ตายแล้วเสียงอะไรอ๋อประตูปิดจ้าจ้าจ้าอะไรอะไรอะไรเราปิดปิดโอเค มาใหม่ไหมเอ้ยปิดเรียบร้อยอาจจะปิดปิดอืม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 ความแม่นเริ่มมาปิดอะไรเราปิดปิดไม่โดนโอเคโดนแล้วอะไรเราล็อกผมได้แล้วปิดอืมโอเค ทางออกสีแดง boss fight มาอีกไหมโอ้โอ้โอ้นายใช่เรามีตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้อะไร Red Bear Twin ฮะก็แค่ไอหัวสองอันเนี้ยเออหัวเหมือนเดิมแค่มีสองอันเพิ่มขึ้นเฉยๆแค่นั้น The fuck ผมคายพวกนี้กันโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็มาเล่นพวกนี้ได้ เออโหหน้ามันเปลี่ยนไปนิดนึงมันรู้สึก ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ายิงเข้าเบ้าจะโดนแรงขึ้นไหมเนี่ย เออทำให้เสร็จเป็นตัวตัวไปแล้วกัน อะไรเออปิดปิดปิด มันมีแค่ท่าเดียวแล้วพุ่งเข้ามาอย่างเดียวเออ ง่ายเหลือเกินจะโดนตัวมั่งไหมเนี่ย โอ้ฟากตูพูดแล้วตูก็โดนเลยแฮนเอ้ย เรียบร้อยเหลือแค่ตัวเดียว Robber Twin ก็เป็นเลือดเดียวผมนะอะไรแล้วเออนะ Red Bear ไม่ใช่ Robber อ่านอะไร Red Bear หมีแดง อืม เปลี่ยนแค่สีง่ายเกินไปไหมนี่นี่อ้าวอะไรเลย ชืบโดดหนีไปชืบความพลิ้วทั่ว กระโดดพลิ้ว จึ๊บจึ๊บดูดูดู เกือบตายแล้วมันไส้กูจะทุบแม่ม มาอันสุดท้ายกูจะทุบมัน <laughs> เข้ามา โอ้ทุบแม่งทุบแม่งเต็มปากกูเป็นไงล่ะ ตูไม่ยิงด้วยอันสุดท้ายทุบตายเรียบร้อยรอบนี้ไม่ตายเลยผมเนี่ย <laughs> ชั้นสามเคลียร์ ไม่มีกี่ชั้นเนี่ย <laughs> เออรอบนี้เรตติ้งได้เจ็ดสิบเลยทีเดียว นี่อะไรสวิตช์ไฟ กดได้ไหมเหมือนจะกดไม่ได้อ้าวมันล็อกอ้าว อ๋อต้องยิงโอเค ยิงสวิตช์มีระบบยิงสวิตช์เพิ่มขึ้นมาครับผมเนี่ย เป็นยังไงวะโอเคยิงสวิตช์อืมโอเค มันก็ยิงเพลินดีนะยิงไปเรื่อยๆโอ้ยิงสวิตอ๋อมันเปิดประตูลวดนี้ออก เราต้องกลับไปตรงนั้นดิ เออลูกกรง นู่นป่ะ เอ๊ะ เราเปิดตรงไหน น่าจะไกลเลยมั้ง อืม ไม่มันลิฟต์แล้วอ้าวแล้วไปเปิดไปเปิดประตูไหนเข้าวะเนี่ย เอ้า มันเปิดประตูไว้เราต้องไปทางที่เราเปิดอะไรแต่ว่าผมเปิดอะไรไปวะนี่เหรอ ใช่ด้วย อะไร escape ออกทางนั้นโอเครับทราบ นางใสเหลือเกินแต่ก็โอเค อืมโอ้สไลเดอร์โอ้โอ้ด่าน ด่านบอบา มีบอบาด้วย what the โอ้ยแมงเงิน พลาสติกเลเวทันนั่นคือชื่อมัน what โอ้ไม่มีมือว้ออย่างเท่อะ holy what the oh shit อ่า เราต้องคอยระวังมือมันนะผมนะ โอ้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 หืม โอ้โหมือมันอะไรวะเนี่ยเขี้ยวอย่างเท่อะดูโอ้โห มันมีกี่มือวะเนี่ยเฮ้ย what the oh shit โอ้ยมือ ต้องคอยหลบมือชึบ โอเคใช้สไลเดอร์เพื่อหลบมือเออได้อยู่ รึบโอเค รึบโอเค ปีนขึ้นมาวนไปเลย รึบโอเค โอ๊บ มือที่อยู่ใกล้เรามันจะพุ่งเข้ามาใส่เราชึบอืม ยึบ ยิงปิดปิดก็ได้นะเอาจริงยิงปิดปิดนี่น่าจะไวกว่า charge shot charge shot มันยิงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทุอ้อยตุตันเผลอเข้ามาในนี้ออกแทบไม่ได้ปิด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 เอ้าโอ้โหมันยังไงโอ้ shit มันไม่ง่ายเว้ยแมงเกิล shit คือเรามัวแต่ยิงมันเราก็ไม่เห็นว่ามือแม่งมาเล่นเราจะตรงไหน แต่มันก็ต้องยิงเดียวป่ะ เออเออ โอ้ย fuck เอ้ยกูตันอึ๊บโดดไหม อึ๊บอ่า จ้า อึ๊บหลบ มาโอเค ย่าหลบ โอ้ยหืมถ้ามันโผล่ตรงใกล้ๆตัวจะหลบไงล่ะ ชึบโอเค อึ๊บหลบ โอ้ย เฮ้ยอะไรเรา เฮ้ยอะไรเรามาอืมตัวยืนบัวเลยไหม ฮึบ ยึบโอ้โหเริ่มพลิ้วเบสโอ้เวลาเบสอ้าวแล้วกูเข้ามาโดนเองโอ้กำลังพลิ้วเลย กำลังหลบอย่างพลิ้วเลยแต่เข้ามาโดนมือเองเมื่อกี้โอ้โหโอ้โห อ่ะ เอ้ยมาจากด้านนั้น เอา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 โอ้โหแล้วคือแม่งแรงมากโอเคตายก็ได้ไหมมาเด้มาเด้แต่กูตายเด้ แต่เด้ย เริ่มยาผลนะแมงเกิลแม่งมา โหดจริงโอ้เถอะ เออหลอกหลบมานี่ โอ้ยอืมโดนหลายอันมาก อยากได้จังหวะเมื่อกี้อีกอะที่มันมาแค่มือเดียวเออ เออโอเค เด้อเอออย่างเงี้ยแหละกำลังดีเฮ้ยเด้อเออนี่แหละอย่างเงี้ยแหละ อะดึกโอเคอะดึก เยอะ พยายามอย่าไปโดนเองผมนะรอมันมาแล้วค่อยไปโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ step จุกเบส let's go motherfuck คาท่าและนี่ก็เอาหัวหลบไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ อืมแขนมันกันได้ เฮ้ยโอ้แม่งเร็วขึ้นแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้ยเมื่อกี้โดนไม่รู้ทำไมมันแรงโอ้ยอะไรวะกำลังจะตายอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองแม่งเอ้ย what the fuck โอ้โหแล้วมันก็ตบกูเลยตอนที่ลงมาโกงไหมวะเนี่ยฮะ โดนลงมาก็โดนแล้วอะไรวะโกงไหมเปล่า เฮ้ยอ่ะโอ้ยมาจากไหนข้างๆอืม ฮึบ ย่า เนี่ยเอ้ยมันมีตัวเฮ้ยโอ้โอ้โอ้แล้วออกมาขยับไม่ได้ขยับไม่ได้แม่งจับโอ้โหมือนึงมันจับแล้วก็เล่นเลยโอ้โห ลูกเล่นแม่งเยอะกว่าที่คิดเว้ย โอเค จึ๊บ โอเคมาเรื่อยๆเออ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  ไอ้ เย็บโอเค เข้า step เดิมมือแม่งกันนะอืมไปตรงนู้นไหนไหม เฮ้อ เออโอเค ฟักเอ้ยมือมันกัน เอามาอีกมือนึงแล้ว เฮ้ยโอเคอะดึกโอเค เออ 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 come on เออ เออ เอออะไรเรา เอออ่ะ เอ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นตัวว่าแล้วทำไมตัวพลาดพอมันเปลี่ยนจังหวะเฮ้ย come on ดา ดาเรียบร้อยเบส แช่ โอ้ล่วงลงมา ฮู้ ฟลอร์เคลียร์ ใช้เวลาอย่างนาน แมง <laughs> damage taken นี่ สามร้อยกว่าสี่ร้อยขึ้นห้าร้อยโอ้โหไหลยาวฮ่าฮ่าฮ่า damage ห้าอย่างฮาโอเคอ๋อแล้วนั่นก็คือ เลเวลหนึ่งเจอบอสแมงเงินครับผมนะโอเคนั่นคือการลองเล่น Five Nights at Freddy's fangame Fazbear Armageddon ผมนะมันก็มันดีนะอย่างที่บอกไปไล่ยิงหุ่นเราจะ cast มานานผมนะมี boss fight มีอะไรด้วยเออก็เพลินดีแต่ก็โอเคใครชอบคลิปนี้หรืออะไรใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้กดไลค์เยอะๆสำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night.